ถือเป็นคู่รักบันเทิงอีกคู่ที่แฟนๆ ตกหลุมรักความน่ารักของทั้งคู่อย่างหนักมากสำหรับพระเอกหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชและแฟนสาวสาวโบว์เมลดา ที่คบหากันมานานหลายปี แต่ความหวานความคลั่งรักที่มีให้กันไม่มีหมดโปรเลย ล่าสุดหนุ่มอาเล็กได้ออกมาเล่าถึงความน่ารักของแฟนสาวให้ฟังว่า โบเขาเป็นคนอะไรก็ได้ ที่อะไรก็ได้จริงๆ แฟนของคุณเวลาที่ถามว่าอยากกินอะไรเขาตอบอะไรก็ได้ คืออะไรก็ได้จริงหรือเปล่า คุณไม่มีโบเป็นของตัวเอง ของโบเวลาเล็กถามว่าอยากกินอะไรคะวันนี้ โบบอกอะไรก็ได้ นั่นคืออะไรก็ได้จริงๆ อะไรก็ได้เลยพี่เล็กเลือกเลย มันทำให้ชีวิตเล็กง่ายมาก แต่วันไหนถ้าเขาอยากกินอะไร เขาก็จะบอกเล็กก่อน เขาก็ส่งมาให้ เนี่ย แม้แต่เรื่องเล็กๆ มันก็เข้ากันมันก็เลยแบบ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ